แล้วปัญญานะ
หรือว่าไม่จริงล่ะดูวางท่ากันสิหรือถือว่าเดี๋ยวนี้มีเงินแล้ว
พี่ก็ยังเป็นพี่ลมคนเก่านั่นแหละ
จริงๆเหรอจ๊ะ พี่ลมยังเป็นพี่ลมคนเก่าที่รักฉันน่ะ ไม่เห็นใครสำคัญกว่าฉัน
ฉัน
ไปทางนู้นดีกว่าจ้ะ
นี่นะ
อะไรเล่าถูมีอะไรก็พูดมาสิ
นี่เหรอนี่นี่นี่
ฮะ
เอ็งไม่น่าเห็นกับไอ้ลมเลยสักนิดเดียวเว้ยถ้าเป็นข้านะ ไอ้ข้าคิดเก็บไข่มุกไว้คนเดียวไม่ยอมให้ใครหรอกวะ
ฉันทำอย่างอาผู้ใหญ่ไม่ได้หรอกอาผู้ใหญ่ก็รู้ใช่ไหมว่าฉันอยู่กับพี่ลมมาตั้งนานแล้ว เราสองคนอ่ะรักกันแทบตายแทนกันได้เลย
ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองมันไม่เข้าใครออกใครนะเว้ย
<laughs> เรื่องเงินเรื่องทองมันเรื่องน้อยกว่าน้ำใจจิ๊บจ้อย นะ อีกอย่างนะไข่มุกเลยนะที่ฉันไปเจอแหล่งมันอ่ะโอ้โหมาคือมาฉันสองคนใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หมด
เฮ้ย มันมากมายงั้นอยู่เลยเว้ย มันอยู่ที่ไหนวะ
แล้วฉันจะบอกอาผู้ใหญ่ได้ยังไงใช่ไหมจ๊ะ
เออจริงที่ข้าลืมไป
พี่ลมจำได้ใช่ไหมจ๊ะ ว่าชวนฉันมาสาบานเอาไว้ที่นี่
จำได้จ้ะ
พอดีวันนั้นฉันมีธุระจำเป็นต้องรีบกลับไป วันนี้เรามาสัญญาสาบานกันใหม่
สาบานนะ
ก็ใช่นะสิจ๊ะ ต่อหน้าหน้าผาเนี่ย พี่ลมว่าตามฉันสิจ๊ะ
ดวง
ช่างน่าอิจฉานะ หน้าผาเนี้ย มีคนมาสาบานรักอยู่เสมอเลยนะ
แล้วมันเรื่องอะไรของเธอละดวง
ใช่มันไม่ใช่เรื่องของฉัน แต่ถ้าจะสัญญาสาบานรักกันนะไม่นึกอยากได้พยานรักบ้างเหรอ เผื่อวันหน้าผิดคำสาบานจะได้มีคนช่วยยืนยัน
ฉันกับพี่ลมนะไม่มีวันกลับคำหรือเปลี่ยนใจแน่ๆ
ดวงอาทิตย์เนี่ย ขึ้นทางทิศตะวันออกทุกวัน แต่คำพูดของคนฉันว่าเชื่อไม่ได้ มันเปลี่ยนไปไม่รู้วันละกี่หน พี่ลมเห็นด้วยกับฉันไหม
ดวง พี่ว่ากลับไปก่อนดีกว่า
พี่ลม พี่หมายความว่า
ยังไม่ได้ยินอีกเหรอ ว่าพี่ลมอยากจะอยู่กับฉันตามลำพังน่ะ นะยังยืนตะลึงอยู่ได้ไปสิ
ฉันไม่อยากจะเชื่อ
แล้ว จับเงือกได้แล้ว อ้าวนึกว่าจะดีใจที่จับเงือกได้อะ
ถ้างั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียใจเถอะ นี่ไง
โดยเงือกตบโดยเงือกตบมันให้พี่
เออใช่ เมื่อกี้นี่พี่สาบานว่ารักกันเองแล้วคนรักกันเขาทำไงกันรู้ไหม
ไม่รู้
แล้วทำกัน
โอ๊ย
อย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
อ้าว ทำไมอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่เป็นไรอะ ดูนี่สิ
อะไรเนี่ย ไข่มุก พี่ลงมาจากไหนคะ